อะไรวะ คืออะไรนะ เอามา
คนที่นั่งวีลแชร์
อ๋อหลับตาหลับตาหลับตา อีติปิโสภควายามะลาออกไหม ออกไหม เดี๋ยวมึงเจอพ่อดมกูออกไหม ไป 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 ไปอันนี้จานิจากายเยกายเยเจโตเจโตวิติวิติปิติปิติสิกเลสิกเลอานายันโตอานายันโตออกไป ไป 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 ย่อไม่ออก ย่อไม่ออก ไป เดี๋ยวมึงเจอยาดมใบตาไอ้สัตว์ไป ไป เวสะภุสะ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 ไป จะออกไม่ออกนะ ไป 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 ออกไป ไปละ ออกไปให้หมด หลุดออกไป มึงจะมาอยู่ทำไมเนี่ยฮะ มึงจะเอาอะไรจากร่างไอ้หอกหัก ฮะ ไป หรือมึงอยากจะเปลี่ยนเป็นมีดนะนี่แค่ยาดมนะ เอาไง ฮะยีหาเอาเปลี่ยนมีดก็ได้อะมึง เฮ้ย ร้องดังๆดังอีกดังอีก ดังอีก ให้นรกมันได้ยินไง ให้นรกได้ยินมันอยู่ตรงนี้ไง ให้นรกได้ยินไง เฮ้ย เฮ้ย ไปซะไป ไป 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 สักขะหาวุธังเวสวรรณวุธังเวส ไหน สักสักไป ไป ออกไปซะ หาวุธังเวสวรรณวุธัง สักขะหาวุธังสักขะหาวุธังสักขะหาวุธังเวสวรรณวุธังเวสวรรณวุธังสักขะหาวุธังสักขะหาวุธังสักขะหาวุธังเวสวรรณวุธังวันวุธังสักขะหาวุธัง ไปสักขะหาวุ ไป ไปสักขะ ลุดไปสักขะหาวุธังเวสวรรณวุ สุวรรณวุธังสักขะหาวุธังกับมองมา ไป ไปให้หมดไปให้หมดไป ไป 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 สักขะพาวุธัง สักขะพาวุธังไป ไป ไป หลุดไปให้หมด วันนี้ต้องออกหมดรู้ป่ะ ไป ไป เออพอดีพอดี ไป
โอ้
ออกมา
ย โอ้ย
หลุดออกมา
โอ้ย
แยกออกมา เอาเอาพ่อดมมาดิ เอาพ่อดมมาก่อนไอสัตว์ต้องใช้พ่อดม ไป ไปซะ อย่าอยู่นะฮะ เฮียคนคนก็คือเป็นคนผีก็คือผีรู้ป่ะ แยกออกมา ไป เดี๋ยวมึงเจอพ่อดมกู มึงรู้จักพ่อดมไหม โป้ยเซียนใช่ไหมมึง ไอ้เหี้ย
เจ็บ
ไปซะ
โอ
กลัวไหมโป้ยเซียนกูเจ็บไหม
โอ้เจ็บครับ
ไป
โอ้
ออกไป
โอ้
เอาเอาทั้งวัน เอาขอบคุณพ่อดมก่อนเร็วเร็วดิเอาเร็วเร็วเอาไหว้พ่อดมก่อนอุ้ยไม่ให้ดมมึงเอาไปเลยแหมไอ้เหี้ยเอ้ยจับยัดเลย ไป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 ไอ้เหี้ยยาดมกูหายไปแล้วเดี๋ยวก่อนดูมีอีกเหรอวะ ชิบหายกูไม่ได้ให้มึงดมไอ้เหี้ย กูตายเปิดดมแม่งไม่ได้ปอกด้วยอันนี้มาด้วยกันเหรอ โอ้ย พ่อดมกูไปแล้วแหละ เอาไปเลยเก็บไว้นะรู้ป่ะเอาไว้ไล่ผีเองมัน นะ ของใครวะ ไป
กินให้หมด
นี่ของใคร อ๋อโอ้โหไอ้เหี้ย มึงนี่ก็มูเลยเนี่ย เดี๋ยวกูจะเอาพ่อดมกูใหม่ก่อนไอ้สัตว์เอ้ยมึงล่อกูไปซะพ่อดมกูให้ไหว้ไอ้สัตว์ไม่ใช่ให้ดม
ใบกำกับของซื้อกระเบื้อง
ใครนะใครซื้อกระเบื้องนะ
ใบกำกับ
บินซื้อกระเบื้องที่ดังซื้อ
อ๋อโอเค อ๋อโอเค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 กระเบื้อง ได้ได้เอาไป ฮะ
บ้านโอมที่พาไปซื้อกระเบื้อง
อ๋อ อ๋ออ๋อเอาไว้กระเบื้องนู่นดิ
ใช่เขาส่งใบกำกับ
ได้ดีละดีละ